ค่ะ
ค่ะตอนนี้ช่อง
ตอนนี้อยู่กับช่องสี่สาวสุดปังฟลิงวันนี้นะคะเราก็จะมาแกะกล่องพัสดุที่แม่ของเรานะคะซื้อมาให้อะไรประมาณนี้นะคะ
สีสาวสุดปัง
เป็นของเล่นที่ฮิตด้วยเนาะ
ใช่
ใช่
นั่นก็คือ
มาลุ้นกันดีกว่ามาลุ้นกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
อ่ะเดี๋ยวเราจะไม่บอกนะ แต่เราจะแกะให้ทุกคนดู
เดี๋ยวนะคุณคืออะไร
อุ๊ย
แม่เราตัดให้อยู่นะคะ
ตื่นเต้นมาก เลยทุกคน
แม่ตัด
เฮ้ยน่ารักสวยแล้วอะ
ตื่นเต้นน่ะ
สวยมาก
เจน่าก็ตื่นเต้นนะจะไปมองไม่ได้นะ
เจน่าดูก่อนนะคะเจน่าดูเร็วเจน่าดูเร็วได้ละได้ดูแล้วได้ละ
เอาหน้า หน้ามาบังคนอื่นแบบนี้มันไม่เกี่ยวนะ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเจน่า
เจน่าดีใจไหมคะอ่ะเจน่าดูซิมีอะไรบ้างอ่ะอยู่มี
นี่ทุก
โอ้
เพื่อนๆดูนะ
คน
ทุกคนก็จะเป็นอัน
นี่นะคะของที่แม่ละซักซื้อมานะคะ
ถอยหลังมองเห็นไหมลูก
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะ
นิ่มอ่ะ นิ่มจกปะ
แม่มันนิ่มยืดอะ
อะไรมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเทย่า
อ่ะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ
แล้วก็ ปุ๊บ
อุ้ย
ปุ๊บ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 
อุ้ย
แล้วข้างในก็จะนิ่มๆนะแม่
ปุ๊บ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 
เนี่ยเนี่ยเจนี่เออ
เอ้ยกันลอก
เอาพี่เซนเอาพี่เซนแกะให้เพื่อนๆดูที่ใกล้ๆ
กันลอก
อันนี้นะอุ้ยนุ่มมากเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นหมูนะคะร่างทรงก็จะประมาณนี้นะคะ
อุ้มมือ
ทุกคน
อุ้ยทุกคน
นี่เนาะ
แกะออกไปแกะได้ไหม
มาจะแกะกัน แกะแบบดึงอย่างนี้เลย
อ่าเซย่าก็บอกให้เพื่อนๆดูใกล้ๆลูก
เออ ทุกคนทุกคนทุกคนเออ
ไหนเราขอดูรูปทรงแมวก่อน นี่ก็จะเป็นรูปทรงของนี่นะคะ แมวหรือหมา
ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
แมวหรือหมา
ตัวก็ใหญ่เหมือนกันนะ ตัวเท่าแบบอุ้งมือแม่อะไรเงี้ย เนี่ยตัวเท่าเนี้ย
อุ้งมือ เหมือน
เห็นมือแม่ไหม
ขนเขาแบบ
เห็นไหมเนี่ยมือ
นี่คือมือแม่เรานะคะ
ข้างในนั้นมันเป็นไฟ
มือคือตัวใหญ่นะ ดูในรูปเหมือนเล็กอย่างเงี้ย
นั่นข้างในนั้นเป็นไฟค่ะแม่
อ๋อมันคือทราย
อีนะเด็ก
เดี๋ยวเรายังยืด
เดี๋ยวพี่ทำให้ดูก่อน
ๆเซน่าล่ะ
ยืดยืดยืดไม่ได้
ทำให้ดูก่อน แม่มันเป็นทรายอะ
เหรอ
ตายแข็ง
นี่ค่ะทุกคนหมูเราแบนไปแล้วอะไร
หมู
โอ้ย
หมูเราแบนไปแล้วดูดิ
ระบายสี
หมูแบน ลองยืดเขาบอกว่า
หมูหน้าแก่อะ
เออเขาบอกหมู
เหมือนลูกหนูเลยอะ
หมูยืดได้
อ่ะดูดิดูดิน้องเซน่าเหรอ
เดี๋ยวน่าอยากลองเล่นไหม
แล้วเซน่าบีบบีบเพื่อนๆดูเหรอ
นี่คืออะไร
อ่ะ เล่นไหม
ก็สีระบายสีที่แม่บอกไง
อันไหนไหนไหนไปให้เพื่อนๆดูใกล้ๆดิพี่เซนบีบใกล้ๆอันนี้คืออะไรเล่นยังไง
อันจะเหมือนซาลาเปา
อันนี้ก็จะเป็นตัวที่มันพอเราบีบจากตรงนี้ใช่ไหมมันจะผุดขึ้นมานะคะ เหมือนจ้าเอเลยแบบ
จ้าเอ๋ก่อนจ้าเอ๋เซน่าก่อนจ้าเอ๋
จ้าเอจ้าเอ
แต่ในตัวน่าเกลียด
ไหน
น่าเกลียดมากอะ
เอ้ยหมูอยู่นี่ เฮ้ยยืดได้
อืมนี่น่ากลัว
ยืดได้ทำไง
ใกล้ๆแล้วพอยืดกลับมาให้เพื่อนๆดูเนี่ย
นี่
อี
คุณฟ้า
เอ้า
เหมือนอะไรสักอย่างอ่ะ
กะเหลี่ยงคอยาว
อ๋อน้องเซน่ามาหาทุกคน เซน่ายิ้มสวยกันค่ะ
แล้วก็กลับตัวของตัวเอง
ยิ้มสวยกันค่ะ ยิ้มสวยกันให้เพื่อนดูกันยิ้มอ่ะบีบบีบให้เพื่อนดู
เอ้ย มีอันนึงไม่ใช่เหรอที่มันเป็นกลมๆอ่ะทุกคน
บีบก่อน
แล้วบีบจะ
แม่มีอีกอันนึงไม่ใช่เหรอที่มันเป็นกลมๆแล้วก็บีบขึ้นมาจะมีเม็ดๆกลมๆตรงนี้
ในกล่องอ่ะ อันนี้มันมีเท่านี้แหละแม่ส่งสั่งมาเพราะมันคล้ายๆกัน
นี่เห็นไหม
อ่ะบีบให้เพื่อนดู
ที่มันคือกลมๆนี่
อ่ะ
แล้วก็นี่
นี่
อ่าใช่ใช่เนี่ยค่ะทุกคน
อ๋อใช่ใช่ เอามาวางสิลูก
นี่นะคะวางเรียงวางเรียง นี่เอาวางไว้บนกล่องก็ได้
อันนี้สมุด
จะได้เห็น
อืมนะหยิบมาลูก
เฮ้ยทุกคน
เดี๋ยวก่อน
เอ๊ะวางบนกล่องนะคะ
เฮ้ยน่าสวยมาก ทุกคน
เอาเงินมาผุดขึ้นมาด้วยนี่นะคะ
ก็จะเป็นหมูง่อยนะคะ
นี่ หมูที่ ไม่ส่วนประกอบ
อ้าว
เซน่าเซน่าตั้งกล้อง
หมูไม่น่าแก่ เอาเร็วอีกอันหนึ่งไหนเพื่อนๆดูยัง
เซย่าใช้ไฟเลย
สมุดเราพี่ติยาไม่แกะสมุดระบายสีอ่ะเขาต้องใช้ยังไงไม่รู้
นี่กล่องเขานะ กล่องเขานะกล่องเขาอ้าวหน้า
อ่ะ
เอ้ย
อ่าอ่าได้เลยนี่ลองเล่นก่อน
โอ้โห
เอาออกมาเป็นองุ่น
นี่นะคะ เป็น
หยิบออกมาลูก
องุ่นแล้วก็จะเจาะกัน
องุ่นเขาห่อเป็นไง
เขาห่อเขาให้เราบีบๆเล่นมันก็จะผุดขึ้นมาจากกลมๆ
ห่อมาอย่างนี้นะมีอันเนี้ยติดอยู่มาด้วย แล้วก็เราก็แกะออกจากตะข่าย
ใช้กันไกลเหรอ
ไหนไหนจับให้น้องก่อนมินี่
มันเก่งจังเลย
น้องเชียน่าจะจับกล้องให้แล้วจะเอ๋สวัสดีค่ะหนูชื่อเชียน่านะคะ
ไม่ต้องใช้เนี่ยแม่
หนูชื่อน้องเชียน่านะคะ
โอเค
แม่ไม่แกะให้จับเห็นว่ามองเห็นก้มหน้าลง
นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่เนาะ
อ๋อต้องจับนี่แม่ตัดให้เดี๋ยว
ก็จะเป็น อันนี้เขาเรียกว่ามอแองจี้นะคะ thank you นะคะ
แกะประมาณนี้แหละ
นี่เขาชื่อว่าแองจี้เหรอ ตัวนี้ชื่อแองจี้นะคะ
นี่แต่หน้าดูสิคะ
นี่แองจี้แม่ตัวนี้ชื่อแองจี้เขาบอกเขียนภาษาอังกฤษอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อเหรอ
นี่นะคะ ภาษาอังกฤษเขาบอกชื่อแองจี้นะคะ ชื่อเหมาะไหมแองจี้อะดูหน้าตา
ไม่รู้ ไม่รู้เขาต้องแกะอย่างนี้แหละมั้งมันต้องเล่นเนี้ย
แองจี้
นี่ไงเป็นองุ่นนะเด็กๆนี่นิ่มมากเลยองุ่นเนี่ย
เฮ้ยเหมือนมันจะผุดขึ้นมาเลยอะ
อ่าทุกคน
มันคือออบีนั่นอะ
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
ให้แม่ดูกัน
ดูดิ
ขอลอง
นี่นี่ย่าดูนี่
เฮ้ยฟินอ่ะ
จ้าเอ๋ลองจับจากตรงนี้ดูกันดีกว่า
เย้
อ่ะ
น่ารัก
พี่ยาบีบเพื่อนๆดู
จ้า
นี่ นี่
อ่า
อี
มีฟองด้วย
เฮ้ยข้างในน้ำมันเย็นมากเลย
ติดติดเหนียวเหนียวๆมาตรงนั้น
องุ่นนะเป็นองุ่นพวงองุ่นไงเออรีบีบขึ้นมามันใสๆอะเสีย
อืม
เซน่าลองจับสิเซน่าต้องรีวิวให้เพื่อนๆดูนะเซน่าต้องอยู่กล้องเซน่าต้อง
โอ้ยคุณแม่
เสียน่ากลัว
รีวิวรู้ไหม
คุณแม่คะแต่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 
หมูหนูโอหมู ที่น่าบีบตัวนี้ดีกว่าคุณแม่ว่าตัวนี้นิ่ม นิ่มดึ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 มนะน่ากลัว
เอ้ยนะ เดี๋ยวสักพักนางก็เล่นเป็นนะคะ
อันนี้เป็นสมุด ลองเล่นดู
แกะเลยใช่ไหมคะถึงเขาจุกน้ำแล้วไง
จะหล่นนะลูก
เอ้ยแก้วกล้องกล้อง
ต้อง
กล้องหน้ากล้องกล้อง
น้องซีน่าจะช่วยจับกล้องให้นะทุกคน
นี่ค่ะทุกคนเขาบอกว่าระบายสีด้วยน้ำเปล่านะคะ
สมุด เต้นทำยังไงอะระบายไง
เดี๋ยวเราทำ
เอาน้ำเปล่ามาลองใส่เหรอ
น่าจะใช่นะ
เนี่ย
ทุกคนนี่ก็คือของเล่นของเรานะคะ ที่แม่เราซื้อมาให้ นี่นะคะก็มีสมุดด้วยนี่เนาะแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวสมุดนะคะ ที่ต้องระบายด้วยน้ำเนาะนี่นะคะเขาจะมีปากกาให้ด้วยนะคะ
ไหนปากกาอยู่กับน้องเสีย
ใช่ นี่นะคะมีอะไรก็ให้มาด้วยเนาะโอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
วู
บายสวัสดีค่ะกัน
้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดอะไรอะ
ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้เราแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเราด้วยนะคะ